โอเคครับ เข้าเรื่องเลยก็คือว่าไอ้เควสนี้มันยังไม่จบนะ ทุกคนเห็นที่ผมวงไว้ปะ มันจะมีอักษรแค่นี้แหละ ให้ทุกคนกดไปเลยนะ กดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นในหน้าจอเราว่าเราต้องทำเควสไหนต่อ ซึ่งเควสนี้ผมคิดว่ามันจบแล้ว แต่ที่จริงแล้วมันยังไม่จบนะ ผมก็เลยต้องมาต่อ เข้าเรื่องเลยมาตัดเลย ไป เราก็จะทำการเดินลุยกันต่อนะทุกคนนะ เพราะว่าของเรามันยังไม่จบ มันยังไม่สุดนะ มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ มันยังมีอีกนะทุกคน ก็หลังจากต่อจากคลิปที่แล้ว แล้วก็มาคลิปนี้ต่อได้เลยนะ ก็เควสหลังจากจบไปส่วนแรกมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะ พอเราเข้ามาส่วนที่สองนะ มันก็จะง่ายๆนะ ไม่ยุ่งยาก ส่วนมากเควสนี้มันจะเนื้อเรื่องมันจะเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องตัดเยอะหน่อย เออ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจิ้มๆไปก่อนเลยนะ มีอะไรก็จิ้มๆไปก่อน มันก็จะคุยกันนานหน่อยนะคนดูนะ แต่ถามว่าไอ้ตรงเนื้อเรื่องนี้มันโอเคไหม บอกเลยว่าโอเค เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วแบบต้องการเสพเนื้อเรื่องนะ ก็ดูได้เลย <coughs> เราไม่ต้องไปรีนะ สำหรับใครที่เล่นแบบเอาบรรยากาศ เอาฟีล เอาอิน ก็ไม่ต้องไปรีให้มันเร็วนะ ก็ค่อยๆดูไปนะ แต่สำหรับใครที่รีบๆหน่อยก็กดหน้าจอขวามือเลยนะ มันก็จะเร่งให้เราอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราก็จะมาตรงนี้นะคนดูนะ มาแล้วมันจะให้เราดูเป็นเหมือนแบบบุคคลจากสำนักนู้นสำนักนี้นะ หลายๆสำนักหน่อย แล้วก็มันจะให้เราทำการปลอมตัวด้วยนะคนดู เดี๋ยวเราจะได้ปลอมตัวอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ อีกหน่อยนี่แหละ อีกหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ปลอมตัวเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว ก็คือเราต้องเดินตามไอ้ตัวละครที่เราไปคุยด้วยมันนะ ไอ้นี่เลยนะ คนนี้เลย เราต้องเดินตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครสำคัญของเควสนี้เลยนะ
不知死活的。
ส่วนตรงนี้ผมก็ จริงๆส่วนนี้ผมก็ไม่อยากจะ อันนี้เราเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้คนดูดูบรรยากาศไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องฟังเสียงพากย์เลยนะ
要不咱俩一块闯，你杀进去拿到钱，咱们对半分。最后你是钱，赵哥，你知道？要不你负责挨揍？赵哥，先放下，这次我都来不了。来吧。
相公，我们走。
<laughs>
真蠢。
你无耻！
嗯，哎呀，岂不是浪费这好看面皮，倒不如送给我吧。
快看，这是
买命钱，
一钱一命，对吧？
嘿，我的命可不是那么好买的。
哦，我倒忘了，你们是一对儿，不当卖。
相公，
轻者重之，重者轻之，轻重易位，乾坤倒转。早闻东阙公子以轻重之术扬名天下，若非今日得见，真不敢相信世上竟有如此精妙之武学。
公子，扰诸位雅兴了，大家请自便。待稍后开席，东阙公子自会与各位宴饮。
有进去的办法了，跟我来。
ก็ตรงนี้แหละนะคนดูมันก็จะเป็น ช่วง ที่เราจะต้อง ปลอมตัวแล้วนะเราต้องทำการเปลี่ยน เสื้อผ้าเพื่อที่เราจะได้ เข้ากับ บรรยากาศหน่อย
当当当当！
นี่ก็คือกล่องเสื้อผ้าที่เราจะได้รับนะคนดูมันก็จะเป็นชุด ยูนิฟอร์มที่เราต้องใส่
赵大哥，
เราก็จะได้ถอดชุดนักบวชเราแล้วนะ
东阙公子武功
ก็ถอดแค่ช่วงนี้แหละนะเดี๋ยวก็กลับไปใส่เหมือนเดิมนะ มันก็จะทำการ สาธยายกับเราสักหน่อยนึง
我合适吗？
แล้วก็
赵大哥，你喜欢？
รอก่อน
进去吧。
ไม่นานนะคุยกันไม่นาน หรือเปล่า ก็ผมลืมบอกไปนะว่า คือในเรื่องที่เราทำอยู่ตรงนี้มันสำคัญ หลายอย่าง แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รับเป็น skill ติดตัวนะ เรียกว่า skill ติดตัวแล้วกัน มันจะ ได้มาอันนึงนะ มันจะเป็นคัมภีร์อันนึง ซึ่งความสามารถผมไม่รู้นะ เพราะผมยังไม่ได้แปลภาษานะคนดู
对俺的绝
ก็ถามว่ามันดีไหมก็ ดีนะ เราเก็บมาก่อนก็ดี
准备好了。
เป็นไปได้ก็เก็บให้มันครบนะ โอเค แล้วไอ้นี้ไอ้อ้วนนี่ก็จะเปลี่ยนชุดกับเราด้วย มันก็จะเปลี่ยนเป็น
呃，
นาลีกันนะ เรียกว่านาลีดีกว่านะ ง่ายดีนะ
愿意。
那小丫头呢？
肯定是趁我们换衣服跑了。
4 กิโล
哎，意料之中。不管他了，
4 เมตรไม่ใช่4กิโลพูดผิดนะดูนะ
先走吧。
ขออภัย ด้วยนะ บางทีอาจจะพูดพงพูดผิดไปบ้าง
这盛金欧到底是真是假？
เดินตามไปเลยนะเดินตามตูดไปเลย ตามตูดต้อยๆไปเลย
你们俩等等。
คัดซีนอีกแล้ว
师姐，怎么了？
คัดซีนทั้งวันเลย
他怎么挡着脸？
โอเค
他长癣了，
กดไปเลยนะ กดจิ้มๆไปเลยนะ
偷吃了群英会的河鲜，脸肿得像猪头。
ไม่รู้แหละ ขอแค่ได้กดอะ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ
马上要开始了，
เดี๋ยวเดินมาก่อนแล้วกันนะ
东阙公子和贵宾都已经在三楼了吧？
ตรงไหนวะ เออ เดินเลย เดินเลยเดิน
啊，都上去了。
ก็เดินตามมันไปเลยนะ มันก
东阙公子在三楼，走，
็ ไม่มีอะไรมากนะ
走。
ตรงนี้มันก็จะให้เราเดินตามไปเรื่อยๆเลย ขึ้นชั้น3เลยนะคนดูนะ ชั้น3 เพราะว่าชั้น 1 ชั้น 2 มันไม่มีอะไรแล้วนะ เราต้องขึ้นมาชั้น 3 เลย
想必不少人都是有备而来。
ก็ต่อจากนี้นะ เราก็จะทำการเดินแอค เดินแอคนะ เดินแอค คนก็ค่อนข้างเยอะนะตรงเนี้ย
征经费
ดูดิ มามุงกันเต็มเลยอะ มันน่าจะเป็นงานเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างนะตรงเนี้ย
诚意邀请，为何不来？
เออแล้วพี่อ้วนเราเดินช้าจัดเลย เราไม่สามารถกดกระโดดกดพุ่งได้เลยอะแบบรู้สึกขัดใจนะ
还是往那边送吧，门派里留不了。
โอ้ยเราเดินนานมาก
小的明白了。什么人？
今天真能见到
冯兄弟
ใช้เวลาเดินค่อนข้างจะนานหน่อยแล้วดูตรงนี้นะ โอเค เอาแล้วไง เราก็ทำการเข้าไปในห้องเลยนะ แล้วตัดไปที่คัตซีนเหมือนเดิม
欲将未央城奇宝生金瓯献与大宋，以解钱荒之困。只是， <laughs> 想必诸位都听到了不少流言。天下哪有会凭空生财的宝盆？想必是未央温家捏造的吧？ <laughs> 井底之蛙如何能是地厚天高？世人做不到的，我未央城未必做不到。诸位都是江湖上有头有脸的人物，想必不会如此办事吧？ <laughs> 不过呢，我们生意人，与其让这些流言坏了我未央城的信誉，不如借今日群英荟萃之际，以生金瓯生财一日散于天下，也请诸位英雄做个见证。生金瓯，顾名思义，探手其中便可生金。本公子欲请一位英雄前来验证此宝物的真假。诸位，谁愿一试啊？
你看是对呀，谁要试试？谁知道？
谁第一个试
啊？看看谁上的试啊？
不知是真是假呀？应该是真的吧？
开封地下诸恶各事，都在老子的管辖之中。老子若是从生金瓯掏出钱来，开封起码有一半人都不用挨饿。老子先试。
要想开封不挨饿，须得常平仓丰足。本官身为常平使，理应当先。
如今天下群雄环伺，开封人是否挨饿，也要看大宋是否太平。鄙人代表开封诸公而来，若筹足经费，则金明池攻势可图。到时天下太平，何愁饥馑？
<laughs> 哎呀，各位英雄都有难处，朝廷理解。但这生金瓯毕竟是进献给大宋的国宝，终究需要朝廷先来检验真假。若此为真，哼，诸位再从中获利不迟。
<laughs> 大人，欲望越大，生金越多，务必小心啊！
哼，就让本官见识见识。好啊，好啊！天下竟真有如此生金之奇宝！
小福，生金瓯，
生金瓯在这里。
ก็อย่างที่เห็นมาเหมือนเราจะโดนแย่งชิงสมบัตินะคนดูนะ เราก็จะได้เห็นว่ามันมีตัวละครบอส ตัวละครอะไรจากเมืองต่างๆ มารวมตรงนี้นะ ก็คือมีตัวผู้หญิงอะ ทุกคนจำได้ว่าตัวผู้หญิงที่ว่ามันมีนกอะ นั่นแหละนะ มันก็จะมาอยู่ในเมืองนี้นะ น่าสมบัติที่ได้มัน ที่ว่ามันเสกเหรียญ ที่ว่ามันปล่อยเหรียญทองมาเยอะๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสมบัติอะไรนะ ซึ่งรู้สึกว่าคนค่อนข้างจะแบบอยากได้เยอะเลยนะ เพื่อความมั่งคั่งและร่ำรวยนะ เขาก็ต้องเอากันอยู่แล้วแหละ ซึ่งตรงนี้ต้องไปเคลียร์ไอ้พวกนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้สมบัติมันตก ไม่รู้ว่าสมบัติหรือห่อผ้าธรรมดาตกมาอยู่ในมือนะ ผมก็เลยทำการเคลียร์ให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่เราจะได้ไปต่อในส่วนต่างๆ จริงๆก็ว่าจะตัดตรงนี้ไปนะ แต่ไม่ดีกว่านะ เอาไว้ดูเพลินๆ แล้วแม่งเยอะไปหน่อย เยอะไปนะบางทีนะ ขี้ลุมไปที่พวกขี้นี่ ลุมมันเก่งนะ จิ้มไปเลยนะ นี่แบบตัดแบบรวดเร็วเลยนะ นี่มันตัดมาแล้วกดปั๊บปั๊บปุ๊บ โอ้ มือลั่น ดีนะกดทัน เกือบกดไม่ทันแล้วนะช็อตนี้ ก็เดี๋ยวมันจะตัดมาสู่ cutscene ตรงนี้ เอาเป็นว่าดู cutscene ไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปบรรยายต่อในส่วนอื่นนะ
这是个夜壶。
你是大人，我是这个监视，为何来此？我与人约好来这里做交易，做交易，做什么交易需要抢聚宝盆？大人，我不是抢，是保护。
哎呀，大人查案的样子真是威风凛凛啊！
出了这么大事儿，东阙公子还有信心赏别人，真是难得。
大人不是总说我们这些江湖人只是草莽之辈吗？真敢说草莽之辈哪有查案的？一心一意官府大人就好了。
哼，还说身份？听说是人兄弟。
我，
大人，此人并不是阴险。哦，你的同伙是谁？啊？假意抢过夜壶的小视听，为你的同伴引开注意力，对吧？
我不是啊。
你不是？那为什么人人都有群英帖，你却没有？
也不是我一个人没有群英帖啊。
本官问的是你。
我，可是
把这个新闻人我亲自审，不信撬开他的嘴。
离人莫饮杯中物，可惜啊，可惜。
离人泪，东阙公子知道是谁？看来他真是生气。救啊！这是能救还是不能救？不行，不能再压抑，我这次在开封府谁去怀疑？
大人，大人！
害怕了？现在就说。
那个，哎，官爷，这众目睽睽啊，万一他真动手，碍于这些人，岂不麻烦？
不是，
大人，您可不要受人蒙蔽，方才的情况，想看清清楚楚，就是这个。
你也是。说吧，
我确实烦恼，但我此行只为赴约，并非基于我大人有这个机会，让我查到真凶，自证清白。
哎呀，俺俩今天一直在一块儿，他真当是狗屁。
信我的。
虽然俺们相处还不久，但感觉不是，哎呀，赵大哥。
好，那有个条件，不见这个，本官放你走。
这是
7日到完，7日之内，无论查到与否，前来复命，否则
毒发身亡。7日之内，无论查出与否，只要我回来就有解药，对吧？
放心，本官想要的是幕后真凶，不是你的命。
好，
我是。倒是个聪明人，本官喜欢聪明人。7
日内，我会对外说案件
后。没事，你跟我单独提
啊，是是是，
这个不好，该不会现在就群体了？
ก็โอเคนะหลังจากบรรยายเสร็จแล้วก็ต้องเดินมาเลยนะ เดินตามมาเลย อันนี้ไม่ยากนะคนดูไม่ยากไม่ยาก สามารถเล่นได้เลย ตรงนี้ไม่ยาก
师姐，你猜是谁？
ไม่มีมันมีให้กดนะ
肯定是荣渊，
เรามีให้กดเรากดไปเลยนะ
我亲眼看到他
เพราะว่า
哥，
มันมีอะไรขึ้นปุ๊บคือต้องกดไว้เลย เพราะมันต้องแบบเป็นหลักฐานเป็นอะไรอะ เพราะว่า เป็นข้อมูลเนาะเป็นข้อมูล เวลาเราทำเควสทำอะไรเงี้ย เจอปุ๊บกดเลยนะ กดไว้ก่อน ดีกว่าไม่กด มานะ มา ไปเลย แล้วคราวนี้เราก็ต้องทำการเดินขึ้นบันไดขึ้นชั้นต่อไปเลยนะครับผม ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาหาไปเจอแป๊บนึงนะ ผมขอหาก่อน ตรงไหนวะ อ๋อ มีขึ้นอีกเหรอ โอ้ย ขึ้นเยอะว่ะ เก็บก่อนนะดูนะ เจอกล่องต้องเก็บ อ๋อ กดเลย
朝廷不插手江湖的事，
ฟังเสียงกระซิบจาก
是给你一个面子。
ใครไม่รู้ไม่รู้จักเลยนะตรงนี้
你该不会真把自己当成……
官爷这话，这么多官爷，
ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยนะ
若是寻常，可若是有，
โทษทีว่าลิ้นพันนะ
那本官自然就不用谢。
本公子反倒
放肆！
รอแป๊บนึง เรียบร้อย เก็บมาเลยนะผมเก็บมาเลย
咋样？找到了？
กดเลย เราต้องคุยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะส่งเราไปที่
捡到了这个，
มันจะส่งเราไปนอกเมืองนะ
这厉害，
มันก็ไม่นอกเมืองในเมืองนี่แหละ
恐怕连爆炸的位置很清。
มันจะส่งเราไปคุยกับใครวะ ใครสักคนนี่แหละ ซึ่งเราจะได้
赵大哥知道这是什么东西吗？
ของจากตรงนั้นนะ เราจะได้
这是谁？听说过万事之
สกิลติดตัวจากตรงนั้นแหละ
万事之，倒是听说过。就是。哎，你听说过吧？兄弟，
แต่ว่าต้องคุยกับอันนี้ก่อน
不先生，一个万事之。
เพราะมันจะใช้เวลาคุยนิดนึงนะ ไม่นานมาก
走之前，我还想见见公子。东阙公子，忘了，你还说啥？哎呀，俺知道。
โอเค คุยเสร็จแล้ว ตามตูดกันอีกแล้ว แล้วคือประเด็น คือมาเดินช้ามากเลยนะ ไม่เล้าใจเลย
福音有交代，东阙
เอาละพี่
哎呀，赵大哥，
รอกันนะคนดูนะ นานหน่อยนะ
行行，
ตาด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 า
哎，小兄弟，
โอเค
俺还有点事要交代呢，你到西
จะเสร็จนะกูจะคุยเสร็จนะ เอาละต่อไปมันก็จะให้เราไป ข้างนอกปราสาทตรงนี้แล้วนะ เราจะทำการวัฟเฟิมไปเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ยากหรอกมันดูง่ายๆนะ นี่เราวิ่งมาตรงนี้เลยมันก็จะตัดเข้า cutscene ให้เรานะคนดูนะ เราก็จะเห็นสมุดเล่มหนึ่งที่มันตกลงพื้น ไหนวะ นี่แหละเล่มนี้แหละ มันจะเป็นเล่มที่เราจะฝึกวิชา ก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมคุยนะเพราะส่วนมากมันจะเป็นการคุยนะปึ๊บปึ๊บเก็บเลยนะคนดูเก็บเลย
论语
ปึ๊บ เรียบร้อย มันเป็นของเราแล้วคนดูเอ้ยเป็นของเราแล้ว มันไม่มีเจ้าของมันเป็นของเรา ก็เสร็จจากนี้นะ เสร็จยังวะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วน่าจะนะ อ๋อยังต้องคุยต่อนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะไม่นาน ประมาณ10 นาที แต่มันก็ไม่ถึงเราก็พูดไปงั้นเลยนะพูดแบบให้มันดูอลังการนะให้มันนาน โอเค ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้คุยกันนานมากแล้วเอาจริงๆนะ ฟังจนแบบหูปลดล็อก skill อะ skill หูทองคำอะ ก็ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการกดเข้าไปในเมนู ในกระเป๋าให้ดูในที่ skill ให้ดูนะว่าเราได้เป็น skill อะไรมาซึ่ง ผมบอกข้อมูลไม่ได้ว่ามันความสามารถอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้แปลภาษามาให้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่ามันจะได้เป็นในส่วนของอันไหนอะไรยังไงนะ ก่อนที่เราได้ก็จะเป็นอันนี้นะคนดูนะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดหน้าขึ้นมาให้ดูนะ ปึ๊บมันวะอันแรกอันแรกเอ้ยอันแรกแรกแรกปั๊บ จิ้มไปเลย มันจะเป็นของส่วนของอันนี้นะ กดไปเลยก็เป็นว่าข้อมูลก็มีแค่นี้แหละคนดูก็บ๊ายบายฝันดีเด้อ